คุณขาที่นี่โรงแรมฮิลตัน เอ่อ มิวนิก airport นี่อยู่ใน airport เลยนะคุณ ดูที่ข้างล่างสิ สวยงามมาก นู่น แต่ว่าเราก็เดินมาจากทางนู้นนะนะ พอลงจาก อืม รถที่เรามาจากแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ ก็ต้องมารถต่อเพื่อมา airport อ่ะ แล้วเราก็พักในนี้เลย ใน airport นี่แหละ เพื่อว่าตอนเช้าเราก็ไปง่ายๆ ไม่ต้องต่อรถไม่ต้องอะไรแล้ว คุณลมเขาเหนื่อยมาก แล้วดูสิเนี่ย สองฝั่งเขาสวยงามมาก ครั้งเนี้ย น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเดินยุโรปแล้วแหละ เพราะเรายอมจ่ายสองร้อยหกสิบสาม หก หกสิบ หกสิบสามหรือหกสิบห้ายูโรเราก็ไม่รู้อะ อ่ะ ดูที่นอน ห้องโถงโล่งโปร่งสบาย ยังมีควายประโยยมาตามมาถึงนี่ <laughs> แล้วข้างหน้าเนี่ย คือรูปอะไรเนี่ย เพื่อนลองดูดิ เราไม่รู้ว่ารูปอะไรหรอก สองเตียงใหญ่นะ คุณ จะนอนพักให้แบบสบายเลยอะ เพราะว่ามาครั้งเนี้ยเหนื่อยมาก เพราะอะไรอะ ขึ้นรถ ลงรถ แล้วก็วิ่งตามรถ สารพัด โอ้โห มัน มันไอ้นั่นมากอะคุณ มันอะอะละอะหลามมากสำหรับเราเลยนะ ตรงเนี้ย เพราะเราไม่เคยมากับทัวร์ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะห้องอะ ห้องนี้ขนาดไหนอะคุณลม ห้องเนี้ยขนาดใหญ่ขนาดไหน ห้องครอบครัวเลยใช่ป่ะ ใหญ่มาก อืม ใครจะไปซื้อหวยกันยังไงคุณ ห้องเรา สามหนึ่งสามเจ็ดค่ะเพื่อน แล้วข้างล่าง โอ้โห วิวิสมาหลามาก ก็ลงทุนครั้งสุดท้าย จะไม่ได้มาแล้วล่ะ ยุโรป เพราะว่าคงไม่ได้ต่อ ไม่ได้ขอวีซ่าฝั่งยุโรปแล้ว เพราะของของแคนาดาเราได้ห้าปีอะ เราก็ถ้าจะไปเราก็คือไปประจำปีของเราที่แคนาดา โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ คุณคุณขา